สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชื่นชอบนะครับ ในการซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์หรือเครื่องยนต์ทางการเกษตรนะครับ ที่เป็นพวกเครื่องยนต์เล็ก นะ มารับชมนะครับขั้นตอนในการ ปรับตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ นะครับของเลื่อยยนต์นะครับ นะเดี๋ยวมีอยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นสองคลิป คลิปแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการปรับตั้งคอย ซี ดี ไอ ส่วนคลิปที่สองเนี่ยนะครับ จะเป็นการถอดประกอบคาร์บูเรเตอร์แบบผ้าปั๊มหรือคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟม ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมบอกอธิบายรายละเอียดคร่าวๆที่มาที่ไปก่อนนะครับ คือเครื่องสองตัวเนี่ยนะครับลูกศิษย์เนี่ยไปรับงานมานะครับแล้วก็เอางานเนี่ยมาให้ผมนะ ข้อมูลมีแต่เพียงว่าเครื่องยนต์มันเคยติดได้ นะวันที่เขาเอาเครื่องมาให้ผมนะครับก็คือสภาพเครื่องเนี่ย มันผ่านการใช้งานมาอย่างเคลอะเคอะมันจะมีพวกเศษ ฝุ่นไม้ผงไม้เนี่ยติดเต็มเครื่องไปหมดนะครับ ผมก็จะบอกก่อนเวลาซ่อมเครื่องพวกนี้เสมอว่าบางตัวเนี่ยซ่อมแล้วมันไม่คุ้ม บางตัวเนี่ยซ่อมแล้วเนี่ยค่าซ่อมค่าอะไหล่เนี่ย มันแพงกว่าซื้อใหม่นะฮะเดี๋ยวนี้เครื่องจีนตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทเองนะครับ อ่ะผมเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับ จะมีสติกเกอร์ติดมาว่าเป็นเลื่อยยนต์ยี่ห้อซูพีเทค รุ่น ซี เอส สามร้อยแปดสิบ นะครับ น็อตที่มาเนี่ยนะครับน็อตไม่ครบนะครับแล้วน็อตแต่ละตัวเนี่ยนะครับหัวก็จะเยินๆคือผ่านการถอดมาแล้ว เครื่องตัวแรกเนี่ยนะครับ นะนี่คือตัวยางปั๊มนะครับท่านดูสภาพ นะเอาง่ายๆดูพร้อมกันทั้งสองตัวเลยกันแล้วกันนะครับนี่คือสภาพ คือมันคงเคยติดนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันไม่ติดแล้วทิ้งไม่นานนะครับนะจนจนลูกยางปั๊มเนี่ยมันแตกเปื่อยนะครับ ในถังเนี่ยนะครับในถังทั้งสองเครื่องเลยนะครับไม่มีน้ำมันมานะครับแห้งแกกเปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับกลิ่นน้ำมันเก่าๆเน่าๆเหม็นหึ่งเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เด็กนักเรียนนะครับที่เขาเรียนวันอาทิตย์นะลองถอดหัวเทียนทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสองเครื่องมาเช็คก่อนว่ามีไฟไหม ก็โอเคนะครับยังมีไฟออกหัวเทียนอยู่ แต่จากการสังเกตเนี่ยนะครับสองตัวเนี้ย ไฟที่ออกหัวเทียนเนี่ยนะครับนะ อ่าความแรงของไฟเนี่ยนะครับหรือความเข้มข้นของไฟที่โดดออกที่หัวเทียนเนี่ยมันดูแล้วมันแตกต่างกันนะ ตัวเนี้ยนะครับไฟจะโดดออกที่หัวเทียนน้อย ส่วนตัวเนี้ยไฟจะโดดออกที่หัวเทียนเป็นปกติ หลังจากนั้นนะครับผมก็ลองเอานิ้วอุดนะครับแล้วก็ลองหมุนเครื่องดูเพื่อตรวจสอบกำลังอัด นะก็มันก็ยังมีกำลังอัดอยู่ เอาไฟฉายส่องเข้าไปในรูหัวเทียนเพื่อดูว่า กระบอกสูบเนี่ยเป็นรอยไหมก็ยังไม่มีริ้วรอยอะไร นะก็สองระบบยังใช้ได้อยู่คือกำลังอัดยังมีไฟยังมีอยู่นะครับแต่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะ เนี่ยลูกยางปั๊มเนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็เลยบอกลูกศิษย์ว่าให้เจ้าของเนี่ยไปซื้อ มาเปลี่ยน นะครับ ทีนี้ของเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับลูกยางปั๊มแล้วจะมีน็อตยึดมีสกรูยึดสองตัว แต่เขาไปหาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาหาซื้อแบบของดั้งเดิมไม่ได้ นะของเดิมนะฮะมันจะยึดจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับมีสกรูยึดเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองเครื่อง แต่ไอตัวเนี้ยมียี่ห้อนะครับส่วนตัวเนี้ยมันไม่มียี่ห้ออะไรมาเลย ทรงคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับในเมื่อมันไม่มีแบบดั้งเดิมอย่างนี้ก็อธิบายเจ้าของว่าคือแบบเนี้ยมันก็ใช้ได้นะมันก็ปั๊มน้ำมันดูดน้ำมันขึ้นมาได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แน่นหนาอะไร นะท่านลองคิดต่อไปนะครับว่า ขนาดไอยางปั๊มเนี่ยยังเปื่อยแตกขนาดนี้เลยนะครับพวกท่อน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้แข็งเป็นหินเลยนะครับ นะก็ต้องมาเปลี่ยนท่อน้ำมันนะครับก็ใส่ค่อนข้างจะยากเพราะว่าท่อเก่ากับท่อใหม่รูมันต่างกัน นะแต่ก็พยายามใส่เข้าไปจนได้ทั้งสองเครื่อง นะใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกศิษย์นะครับไปเอาน้ำมันเบนซินมานะครับก็ขอมาแค่ลิตรเดียวนะครับ สองตัวเนี่ยเป็นเครื่องสองจังหวะ นะจะต้องใช้ ทู ที เนี่ยผสมลงไปในน้ำมันเชื้อเพลิง นะผมก็ใช้อัตราส่วนผสมที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเอาน้ำมันเบนซินมาหนึ่งลิตรนะครับก็จะผสม ทู ที เนี่ยลงไป สี่สิบ ซีซี เบนซินหนึ่งลิตร ทู ที สี่สิบ ซีซี นะครับไอสูตรสองฝาสามฝาเราไม่เอานะครับนะสูตรผีบอกเราไม่เอานะ หลังจากนั้นนะครับผมก็มาแบ่งนะครับแบ่งใส่เครื่องละครึ่งลิตรแต่มันไม่ถึงครึ่งลิตรแล้วนะครับแต่เอาง่ายๆว่าแบ่งไปเครื่องละครึ่งลิตรหรือเครื่องละห้าร้อยซีซี นะแล้วก็ลองปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับ ปรากฏว่านะครับยังไงตัวนี้ก็สตาร์ทไม่ติด นะตัวนี้สตาร์ทไม่ติดตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็สตาร์ทไม่ติด มีไฟออกหัวเทียนนะครับแต่ยังสตาร์ทไม่ติด นะ ผมก็ไปสังเกตดูต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ท่านดูนะครับ นะอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเครื่องเนี่ยมันเคยโดนรื้อมาก่อนแล้วนะครับ ผมก็มาหมุนล้อแม่เหล็กดูสังเกตเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีรอยอยู่ นะตรงนี้เป็นจุดที่เป็นแม่เหล็ก เนี่ยนะฮะจะดูดเหล็กติดเลยนะครับนะ นี่นะฮะ พี่ปุ้ยเอาดอกไขควงตอกมานั่นแหละ เนี่ยนะครับเนี่ยนะตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก จะมีรอยอยู่ ผมเข้าไปใกล้ๆมีรอยนะครับมีรอย พอหมุนไปอีกตำแหน่งหนึ่ง นะผมหมุนไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็ ยังมีรอยเหมือนกันเนี่ยนะฮะมีรอย ก็คือสันนิษฐานว่ารอยเนี่ยคือเกิดจากการไปกับไปเสียดสีกับคอย ซี ดี ไอ แต่พอผมไปดูอีกตัวหนึ่ง นะที่ตำแหน่งเดิมนะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เป็นแม่เหล็ก อันนี้ไม่ใช่รอยเสียดสีนะครับอันนี้คือรอยที่ลักษณะที่มันอยู่กับตรงคอย ซี ดี ไอ นะครับไม่ใช่การเสียดสี ผมหมุนไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมก็หมุนไป นะ ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมฮะไม่มีรอยเสียดสีอะไรเลย แต่เครื่องตัวเนี้ยมีรอยเสียดสีอยู่ แล้วที่ผมบอกไปทีแรกว่าเครื่องตัวเนี้ยไฟมันโดดออกที่หัวเทียนค่อนข้างน้อย ก็เลยมาตรวจสอบที่คอย ซี ดี ไอ อยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าเครื่องตัวเนี้ย น็อตยึดคอย ซี ดี ไอ ที่มีอยู่สองตัวเนี่ยนะครับเป็นสกรูเนี่ยใช้ไขควงสี่แฉกเนี่ยคายหรือขันเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ล็อกมา อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาไปซ่อมมาแล้วนะครับแล้วมันไม่ผ่านมันไม่จบนะฮะ ก็จะต้องทำการตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ ใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ผมจะมาสาธิตอธิบายการตั้งคอย ซี ดี ไอ ส่วนตัวเนี้ยนะครับระบบคอย ซี ดี ไอ เขาเป็นปกติแต่ผมก็ได้ทำการปรับตั้งให้เขาใหม่นะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเอามาใช้อธิบายนะฮะการถอดประกอบล้างคาร์บูเรเตอร์แบบผ้าปั๊มหรือแบบไดอะแฟม อ่านะครับ เวลาเราจะตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ นะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือระยะห่างนะครับระยะห่างระหว่างล้อแม่เหล็กกับคอย ซี ดี ไอ ว่ามันต้องห่างเท่าไหร่ ซึ่งในเครื่องตัวเนี้ย ระยะห่างที่ผมจะใช้ตั้งให้ท่านชมเนี่ยนะครับคือผมใช้ระยะห่างอยู่ที่ อ่าเดี๋ยวนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรหรือจุดศูนย์ศูนย์แปดนิ้ว อ่า ระยะห่างพวกนี้นะครับเป็นระยะห่างที่เป็นค่ามาจากโรงงาน ถ้าเราตั้งน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้มันจะมีผล นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ แต่ถ้าเกิดเราใช้ต่ำกว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ระยะห่างระหว่างคอย ซี ดี ไอ กับล้อแม่เหล็กมันจะใกล้กัน เราต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าเมื่อผ่านการใช้งานไปลูกปืนที่อยู่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันจะสึก เบ้าลูกปืนมันจะเกิดการสึก เมื่อเครื่องยนต์มันทำงานชิ้นส่วนที่เป็นโลหะมันจะเกิดการขยายตัว ถ้าระยะห่างมันน้อยลูกปืนสึกเบ้าลูกปืนสึกนะครับหรือแม้กระทั่งตัวล้อแม่เหล็กเองเนี่ยมันก็ไม่ได้กลมเป๊ะแบบเอาวงเวียนมาวงนะครับเนื่องจากมันเป็นเครื่องถูกๆถ้าระยะห่างมันน้อยก็มีความเสี่ยงที่ล้อแม่เหล็กกับคอย ซี ดี ไอ เนี่ยจะเกิดการกระแทกและเกิดการเสียดสี แล้วจะทำให้ขดลวดที่อยู่ในคอย ซี ดี ไอ เนี่ยร้อนแล้วขาดได้ นะนี่คือถ้าระยะห่างมันน้อยไป แต่ถ้าเกิดระยะห่างมันมากไปโอเคครับโอกาสที่จะกระแทกหรือเสียดสีกันก็จะน้อยลง แต่ความเข้มข้นหรือความแรงของสนามแม่เหล็กที่ล้อแม่เหล็กเนี่ย ที่จะส่งไปที่ขดลวดที่คอย ซี ดี ไอ เนี่ยมันก็จะน้อยลง ก็จะส่งผลให้ไฟเนี่ยที่จะไปกระโดดข้ามที่หัวเทียนเนี่ยน้อยลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้วิศวกรผู้ผลิตเนี่ยเขาจะต้องคำนวณคิดค้นมาว่าที่ล้อแม่เหล็กเนี่ยมีความเข้มของแม่เหล็กเท่าไหร่ นะคอยนี้พันขดลวดมาเท่าไหร่จะใช้ระยะห่างเท่าไหร่ นะครับ เราไปเจอช่างบางคนนะครับโชว์เก๋านะครับ เอาใบตองเอาสังกะสีเอากระดาษเอาสมุดเอาปกกระดาษอะไรก็แล้วแต่มาลองแล้วตั้งคือสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เขาทำเนี่ยคือผมก็ทำได้นะครับ นะบางคนเกิดมาไม่รู้ไม่เข้าใจเห็นเขาเอาใบตองมาวางแล้วก็ตั้งคอย ซี ดี ไอ สตาร์ทแล้วมีไฟออกหัวเทียนบอกโอ้โหนี่โคตรเก่งนี่โคตรเทพเลยนะครับ ท่านก็ทำได้ครับนะไอ้พวกประเภทใช้ feeling ใช้ความรู้สึกหรือโชว์เก๋านะครับ นะจริงๆทำพวกนี้มันเป็นหลักวิศวกรนะครับวิศวกรรมศาสตร์มันต้องมีค่าตัวเลขไม่ใช่มโนมาทึกทักเอาเอง เพราะนั้นเดี๋ยวโม้มาเยอะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็จะมาอธิบายว่าจะตั้งเนี่ยยังไงซึ่งมันไม่ยากเลยครับนะเดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ยต่อนะครับ ตัวนี้คาบูนะครับเอาหลบไปก่อน นะตากล้องผมก็ยักแย่ยักยันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้รองให้มันสูงขึ้นมานะครับ
ขยับ
วิธีการตั้งนะครับก็คือนะครับเขาบอกว่า เวลาเราตั้งระยะห่างระหว่างคอย ซี ดี ไอ เนี่ยนะครับให้หลีกเลี่ยงตรงที่ล้อแม่เหล็กมันมีแม่เหล็กอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาตั้งตรงเนี้ยแม่เหล็ก <coughs> มันจะดูดคอย ซี ดี ไอ เข้ามาหากันเนี่ยแล้วจะเกิดการเสียดสีเป็นรอย แต่หลายๆคนบอกว่าผมก็ตั้งตรงจุดที่เป็นแม่เหล็กมาตั้งนานเลยก็ไม่เห็นเป็นอะไร ผมจะบอกว่าอันนั้นคือเรื่องของท่านนะครับ ผมไม่อยากไปยุ่งกับท่านแต่เวลาผมสอนเนี่ยมันคือสิ่งที่วิศวกรหรือผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกมานะเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยเนี่ยนะครับมันคือแม่เหล็ก แต่พอเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้มันไม่ใช่แม่เหล็กเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตรงจุดเนี่ยเป็นตัวตั้งคอย ซี ดี ไอ วิธีการก็ไม่ยากนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปคลายน็อตยึดคอย ซี ดี ไอ ซึ่งในเครื่องตัวเนี้ยจะเป็นสกรูสี่แฉกมีอยู่สองตัว นะครับ หลังจากเราคลายคอย ซี ดี ไอ แล้วจะเห็นว่าคอย ซี ดี ไอ เนี่ยมันขยับได้ ถัดจากนั้นให้เราใช้ใบฟิลเลอร์เกจเนี่ยนะครับค่า ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือ จุดศูนย์ศูนย์แปด นิ้วเนี่ยเอาเข้าไปวางแล้วเอาคอย ซี ดี ไอ เนี่ยไปกด นะครับแต่เดี๋ยวผมจะขอใช้ใบฟิลเลอร์เกจเก่านะครับ อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์ เหมือนกันเพียงแต่ว่าค่าตัวเลขมันหายไปมันผ่านการใช้งานนะครับ เอาแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวมันจะติดไอ้ตรงบาร์จับหรือมือจับหน่อยนึงนะครับก็ เกะกะท่านนิดนึง ผมก็กลัวจะบังท่านเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นนะครับ
<laughs>
แล้วเวลาผมทำงานก็จะลำบากนิดนึง
มันอยู่ตรงบาร์พอดี ตามติด เสียงมาอีกแล้ว
อ่านะครับ นะเราเอาใบฟิลเลอร์เกจนะครับสอดเข้าไปนะครับนะสอดเข้าไป ระหว่างตรงจุดที่ไม่มีแม่เหล็กนะครับแต่ต้องเป็นจุดเรียบๆนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดคอย ซี ดี ไอ นะครับให้แนบสนิท ให้แนบสนิท ให้แนบสนิทกับตรงล้อแม่เหล็ก พอมันแนบสนิทเสร็จเรียบร้อยนะเรากดค้างไว้นะครับแล้วให้เราเนี่ยนะครับขันสกรูหรือน็อตยึดคอย ซี ดี ไอ กับตัวเรือนเครื่องยนต์ให้แน่น ครับพอออกแรงขันมันก็จะขยับนะครับ อันนี้ผมจะขันให้แน่นนะครับ ท่านต้องขันให้แน่นนะครับสกรูหรือน็อตยึดสองตัวนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเวลาเครื่องยนต์มันทำงานแล้วเกิดการสั่นสะเทือนนะครับมันก็จะคลายตัวนะครับก็มีโอกาสที่คอย ซี ดี ไอ เนี่ยจะมาถูกับล้อแม่เหล็กแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้น อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดันเครื่องฝั่งนี้เพื่อจะขัน ส่วนบาร์อะไรเนี่ยเขาก็หลุดหลุดลิ่งลิ่งมาอย่างนี้หมดนะครับนะ หลังจากเราขันสกรูยึดคอย ซี ดี ไอ สองตัวแน่นแล้วนะครับที่เครื่องตัวนี้นะครับมีน็อตสองตัวเนี่ยนะครับเราก็ดึงนะครับใบฟิลเลอร์เกจออก นะเท่านี้นะครับการปรับตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ กับล้อแม่เหล็ก ของเลื่อยยนต์ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับเสร็จสิ้น ผมไม่ได้บอกว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อใช้ระยะห่าง ศูนย์จุดสองศูนย์ เท่านี้หมดนะครับ นะในเครื่องยนต์ทางการเกษตรพวก Honda Robin อะไรก็แล้วแต่นะครับระยะห่างพวกนี้ มันจะขึ้นอยู่กับสเปคที่วิศวกรโรงงานผู้ผลิตเป็นคนกำหนดมา เพราะว่าความเข้มของสนามแม่เหล็ก กับจำนวนขดที่พันมาของคอย ซี ดี ไอ ที่ผมบอกไปนะครับ นะ อันนี้ผมก็จะใช้ค่านี้ ส่วนที่ผมพูดไปสักพักหนึ่งว่ามีคนมาโชว์เก๋าเอากระดาษหนังสือพิมพ์เอาใบตองเอาถุงอะไรมา ทำคืออันนั้นคือผมก็ทำได้นะครับแต่การทำลง YouTube เพื่อจะสอนคนอื่นเนี่ยนะครับ มันต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปสอนหรือทำโชว์เพื่อเอายอดกดไลค์นะครับนะฮะถ้าเกิดว่าผมเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมาสอนตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ อ่าท่านเกิดมาท่านไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงทีแรกท่านอาจจะชื่นชมนะ โอ้ครูพรเทพโคตรเจ๋งเลยเอากระดาษมาลองแล้วตั้งคอย ซี ดี ไอ มีไฟออกหัวเทียนด้วย แต่พอวันหนึ่งคุณรู้ข้อเท็จจริงว่าไอ้ที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่สเปคมาตรฐาน ความศรัทธาความเชื่อถือเนี่ยมันจะหายไปและคุณจะมาด่าผมว่า เป็นถึงครูบาอาจารย์เวลามาสอนเนี่ยยังเอาเรื่องผิดๆมาสอนเลย นะวันนั้นผมจะไม่สอนอะไรที่มันผิดๆให้นะครับ ถ้าจะทำโชว์เพื่อเอายอดไลค์เนี่ยโหผมทำได้เยอะแยะเลยครับ นะเพราะนั้นย้ำว่าที่ผมนำเสนอเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นพอตรงนี้มันมีระยะห่างแล้วโอกาสที่เวลาล้อแม่เหล็กเนี่ยนะครับมันหมุนไปเนี่ยนะครับนะแล้วมันจะไปเสียดสีกันเนี่ยก็จะไม่เกิด ยกเว้นเมื่อใช้งานไปแล้วลูกปืนปลายเพลาเข้าเหวี่ยงมันแตกนะครับหรือเบ้าลูกปืนมันสึกหรอนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะฝากไว้นะครับนะ มีผลนะครับต่อระยะ การทำงานที่จะทำให้เกิดประกายไฟที่หัวเทียน เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการปรับตั้งระยะห่างคอย ซี ดี ไอ ของเครื่องตัดหญ้าโทษของเลื่อยยนต์นะครับยี่ห้อซูพีเทคนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ